สวัสดีครับพบกับผมครับร้านปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับมีไหมชมอีกหนึ่งคันนะครับ NKR นะครับเครื่องร้อย NKR เครื่องร้อยนะครับแหนบหน้าแหนบหลังนี่ ตามหากันเยอะซะเหลือเกินเลยเปิดราคาให้เราแล้วบอกกันเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาคุยกันได้นะครับราคาคุยกันได้ผมบอกเลยว่าคันนี้ผมลงไปไม่เกินสองวันไปแน่นอนนะครับยอดจองก็เยอะซะเหลือเกิน <laughs> โอเคมา เริ่มจากฝั่งซ้ายของตัวรถเลย อาจจะแคบหน่อยนะครับลูกค้าอาจจะแคบหน่อยนะ นี่ผมพารีวิวคร่าวๆสั้นๆนะครับ นี่ลงไปแล้วนะในคลิปปอรุ่งเรืองอะไรเชียงกงลงไปแล้วอันนี้ลงปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับนี่ฝากด้วยฝากด้วยสองช่องทางนะครับ นี่ซ้ายของตัวรถนี่ประตูก็จะประมาณนี้เลย ประตูก็จะประมาณนี้ สวยๆงามๆเนียนๆดูซับภายในประตูกันบ้าง นี่ ก็ นี่ ซับภายในประตูก็จะประมาณนี้นะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะ ซับภายในประตูก็สวยงามนะครับเบาะก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ น่าจะไม่ขาดน่าจะไม่ขาดเลยแหละอ่า ผ้าหลังคาก็ ใช้ได้นะครับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับเกียร์ก็ดีเครื่องก็ดีนะครับใครหาอยู่ก็ตอบโจทย์นะครับ ประมาณนี้เลย ยางก็เหลือเหลือใช้ทั้งสี่เส้น นะครับ นี่เหลือใช้ทั้งสี่เส้นเลยนะ อ่าสวยงามพร้อมบรรทุก เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบห้านะครับ อ่า อ่ากระบะกระบะกระบะสามเมตรยี่สิบไซส์มาตรฐานนะครับไซส์มาตรฐานเลย นี่กระจกตัวนี้เลื่อนได้นะเลื่อนไฟฟ้าได้เลย ข้างหน้ากันบ้าง ข้างหน้ากันบ้างนี่ เป็นกระจังหน้าโครเมียมด้วยที่ปัดน้ำฝนก็เป็นโครเมียมสัญลักษณ์อีซูซุก็โครเมียมนะครับ NKR เครื่องร้อย เลขสวยๆงามๆเนียนๆระบบไฟออกปกติทุกอย่าง บ่ต้องไปเห็นหยังเพิ่มแล้วบ่ต้องไปเห็นหยังเพิ่มแล้วอีสานบ้านเฮาเขาไร่เขาสวนได้สบายเลยนะครับรถพร้อมลุยอยู่แล้วนะครับรู้ๆกันอยู่นะครับ นี่รถยอดนิยมนี่ มาใครหาอยู่ รีบเข้ามาเลยครับทักเข้ามาเลยนะครับ ปอรุ่งเรืองรถบ้านนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่องใหม่น้องใหม่นะครับ ประตูฝั่งขวา จะประมาณนี้ให้ดูกันชัดๆเปิดง่ายปิดง่ายนะครับ เปิดง่ายปิดหน้าง่าย กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกไฟฟ้าด้วยแต่กุญแจผมอาจจะไม่ได้เอามานะแต่ว่ารถขับได้ปกติทุกอย่างการันตีได้เลยนะครับสวยงามนะครับ ประมาณนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าด้วย โอเค นี่ กระบะฝั่งขวา กับคอกก็สวยงามนะครับ พื้นที่อาจจะน้อยน้อยน้อยนิดหน่อยนะ <laughs> ติดรถลุงผมแกไม่อยู่นะครับ แกไม่อยู่ก็เลยออกไม่ได้นะครับ กุญแจติดอยู่ในบ้านเพิ่นเลย นี่หาว่าบ่ได้ <laughs> ออกบ่ได้แล้วกุญแจ นี่โอเคก็จะประมาณนี้ มาข้างหลังกันบ้างให้ชมแบบคร่าวๆ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลย ถ้ารีวิวไม่ชัดเจนนะครับ เสียงเครื่องเสียง อะไรมีดันมีไอไหม จัดให้นะครับ คอวิดีโอได้นะครับ ถ้าผมอยู่กับรถนะ ถ้าผมไปข้างนอกก็ต้องเป็นตอนเช้านะครับ เพราะว่าบ้านกับโรงงานอยู่คนละที่ อันนี้โรงงานจะอยู่ข้างใน เป็นโรงอีกโรงงานหนึ่งไว้เก็บรถนะครับ แล้วก็จะมีที่บ้าน แล้วก็จะเป็นโรงงานนอกนะครับ ที่เป็นโกดังสีเหลืองนะครับ ปอรุ่งเรืองรถบ้าน ปอรุ่งเรืองอะไรเชียงกง เป็นร้านเดียวกันฝากด้วยนะครับ คอกสีเงินงามๆเนียนๆขัดซี่สวยกับบะก็สวย ไม่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่มแล้วนะครับ นี่ นี่ เนียนๆโอเค ดูรอบคัน เอามาจับไปกล้องให้หน่อยเร็วเดี๋ยวยกหัวให้ลูกค้าดูแล้ว ปิดคลิปแล้ว วันนี้เดี๋ยว เอารีวิวสั้นๆนะครับ งามๆเนียนๆโอเค ซูมมาตามมา เอ้ยหัวกับยกง่ายนะครับทุกผลงานไม่มา เครื่องร้อยเครื่องร้อยให้ดูกันชัดๆนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคซูมเข้าไปหน่อย กุญแจผมไม่ได้เอามาผมลืมขอโทษขออภัยแต่ว่าขอรีวิวให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนี่ ไม่มีผุนะครับเอาไปใช้งานยาวๆเลยไม่ต้องไปซีเรียสตรงนี้อ่ะเอาหัวลงแล้ว ปกติจะมี คนงานมายกช่วย โอเค โอเค อ่าล็อกเรียบร้อย โอเค มา เปิดราคากันอีกเช่นเคย ท้ายคลิป หน้าคลิปก็บอกแล้วนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทราคาต่อรองได้นะครับแต่อย่าต่อรองผมจะน่าเกลียดไปให้ผมเหลือกำไรหรือช่องว่างได้มีทุน ไปทำ กำไรต่อนิดหน่อยหน่อยนะครับ <laughs> เนี่ยไปต่อทุนไปต่อทุนบ้านเฮากับไปต่อทุนนะครับนี่กำไรเล็กน้อยผมก็ขายแล้วนะครับ รถสวยๆงามๆเนียนๆ NKR แหนบหน้าแหนบหลังนะครับ รถสวยๆงามๆเนียนๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโทรเข้ามาคุยกันนะครับ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม หก เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สาม สี่ สี่ สาม สี่ นะครับ แอดไลน์ขึ้นได้เลยทั้งสองเบอร์นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับแล้วก็ Facebook ผม ติดตามได้เลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาคุยกันได้โอเควันนี้ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ